วันนี้ก็อยู่กับแอป Royal Casino นะครับ อยู่กับเกม Roman นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขอลดเสียงลงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมเล่นเบ็ดละ 5,000 นะครับ มาดูในส่วนของรายการจ่ายนะ ตัวที่เป็นรูปคนแล้วก็ม้านี่แพงสุดนะ แล้วก็มาเป็นดาบ หมวกแล้วก็โล่นะครับ ตามด้วยตัวอักษรนะ ในส่วนของ Y นะครับ ก็จะเป็นรูปนักรบตัวนี้นะครับ ส่วน Scatter ก็จะเป็นรูปเจ้าชายนะครับ ราชานะ แล้วก็มีรายการจ่ายนะครับ มีทั้งหมด 10 ลายนะ ตัวนี้ อ๋อ ถ้าฟรี scatter นะครับ มันจะมีค้อน 3 ค้อนโยนไปให้นะครับ มันจะได้เป็นสุ่มเป็น Y นะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวมาเล่นกันเลยนะครับ อันนี้ผมเพิ่งลองเล่นไปนะ ผมเล่น bet ละ 2,000 ดูนะครับ ได้มา 180,000 ชิปนะ จาก140,000 ชิปนะครับ เดี๋ยวมาลองปั่นเล่นนะครับ 100 รอบอ่ะ แต่ว่าเกมนี้ค่อนข้างช้านะ แต่ถ้าแตกก็ถือว่าแตกหนักนะครับ เพราะว่ามันมีรายการจ่ายแค่ 10 นะครับ เรามาลุ้นรอเข้า scatter จะหมดก่อนหรือว่าเราจะได้เข้านะครับ มาดู อันนี้เป็นโรแมนนะครับ ถ้าเป็นแอปที่เราเล่นกันก็ จะชื่อโลมานะ ตัว J ตัวถูกสุดซะด้วย โอ้โห Y ขึ้นแล้วไม่ขึ้น โอ้โห มา ว้าวไปครับ โอเค ได้มา โอ้โห ได้นิดเดียว โอ้โห ตัวถูกอีกละ Y 3 ตัว แต่ว่าอยู่ข้างหลังนะ ไม่ตรงลายนะครับ ผมว่าผมหมดก่อนอะ วันนี้ผมเล่นช่วง 6 โมงเย็นนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเล่น ช่วงดึกๆนะ โอ้โห เดี๋ยว ได้ 3,500 โอ้โห โล่มาตั้งเยอะ โอ้โห อ้าว เฮ้ย วืด ผมว่าหมดก่อนอะ ได้ตัว J มา โอ้โห ได้ 7,000 โอ้โห มา ต้องมาแล้วแหละ โอ้โห เดี๋ยว โอ้โห วืดอีกแล้ว มีหมดก่อนนะครับตอนนี้ ได้เท่าไหร่ 49,000 พอได้ต่อได้อีก 10 รอบ อยู่ข้างหลังหมดอีกแล้ว อ่ะผ่านไป 50 รอบนะครับ เราก็ลดลงไปเรื่อยโอ้โหวายซะเยอะ 29,000 ตัวจ่ายถูกมาก โอ้โหมาซะเยอะแต่ว่า มันไม่จ่ายเป็นตัวแพงนะ โอ้โห โล่มาซะเต็ม ตัววายสัก4ตัวดิ โอ้โหเดี๋ยว ได้ดาบใช่ไหม 57,000 โอเคยังพอต่อได้นิดนึง อ่ะโอเคได้นิดนึง อ่ะ70 รอบผ่านไป scatter ยังไม่เข้านะครับ หรือว่าต้องปรับ bet ถูกๆเล่นวะเนี่ยจะได้เข้าบ่อยๆ เดี๋ยวให้2เข้าทีเถอะ โอ้โห อ่ะเล่นจนหมดชิปไปเลยดีกว่า ถ้ามันไม่เข้าเนี่ย โอ้โห อ่ะได้1,000โอ้โหโล่มาแต่ว่าไม่ตรงรายการจ่ายนะ มันช่างน่าเศร้ายิ่งนักโอ้โหอยู่ข้างหลังอยู่แล้ว เออมาเข้าสักรอบเถอะ โอ้โห มาให้เสียวแล้วก็จากไป ไปเอา โอ้โหไม่เข้าอ่ะ เฮ้ยมันเข้ายากขนาดนี้เหรอ อ่ะ100 รอบผ่านไปนะครับ อีก3 รอบนี่ก็ครบ100 รอบแล้ว จาก 300,000 ชิปนะ อ่ะได้เล่นต่อไปอีก 6-7 รอบนะ อ่ะ เดี๋ยวกดไปมันจะถึง รอบไหมเนี่ยขอชิปหมดก่อนเฮ้ยมึงต้องมาแล้ว scatter มึงต้องมาแล้วโอ้โหวายมา ต้องมาแล้ว โอ้ย ก็เลยอย่างชอบเลย อ่ะ เรามาเล่น ชิปหมดให้เพื่อนๆดูนะครับ โอเค โอ้เยี่ยม จัดไป อ่ะได้อีก2รอบครับไปลุยไป อึ๊บรอบสุดท้ายอ้าวหมด เวรกรรมเดี๋ยว มีอะไรแลกได้ไหมเนี่ย 300,000 ชิปหมดแล้วนะครับตอนนี้ มีอะไรได้บ้างอ่ะรับไป 6,000 แล้วก็รับ มี การ์ด R อยู่ อ่ะแลกไปก่อน แลกให้หมด Royal Casino ช่วงนี้ผมไม่แจกไม่ต้องแปลกใจนะครับขนาดตัวผมเองยังหมดเลย <laughs> ผมก็ปั๊ม VIP ไปนะส่วนใหญ่มันก็หมดนะ ตอนนี้ขึ้นมา V12 นะจาก V11 มาเป็น V12 ก็ขึ้นมา 5% แล้วนะครับ ไปลุยต่อมี 150,000 ละ เราต้องอย่าไปยอมแพ้มันฮะ ลุยไป ได้ยินเสียงข้างบ้านอาจจะเสียงดังหน่อยฮะ ไปจะถึง100รอบไหม มันต้องเข้าดิ นี่ผมอัดคลิปกี่นาทีเนี่ย โอ้โหโล่มาซะสวยแต่ว่าไม่เข้าสักอัน อ่ะตรงลายซะเป็นแบบนี้ มาได้ไหม โอ้โหไม่อีกละ scatter มาเหอะ โอ้โหจ่ายตัวถูกสุดเดียว โอ้โหมาตัวเดียวอ่ะมาตัวเดียวก็ชื่นใจแล้วไปจัดไปครับเลยได้20รอบนะ ชิปเราก็ลดลงเรื่อยๆอ่ะจ่ายตัว A โอ้โห นึกว่าจะมาแบบ scatter มาเงี้ย ไม่เข้าอีกแล้วโอ้ยมาเหอะ ปึ๊บ ขอบคุณ เสียง ระทึกใจมากแต่ว่าไม่เข้านะครับ อ่ะอีก2รอบ ไป อ่ะโอเคครับสรุปหมดตูดละ รวมเป็น 450,000 ชิปนะครับ ก็ ไม่ได้อะไรหมดแล้วนะครับ แต่ว่าช่วงนี้มันมี มหาศึกขีมลังตัวใหม่มานะ แต่ไม่รู้ว่ามันต้องห้องเท่าไหร่นะครับตัวนี้ซอมบี้ตัวใหม่นะ เดี๋ยวรอเล่นตัวใหม่ดูนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ชิปหมดละ น่าจะห้องระดับมืออาชีพนะครับ2 ล้านชิปขึ้น อ่ะโอเควันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับชิปหมดละสวัสดีครับ